ครับ สวัสดีครับ มาพบกันในวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายนนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอาทิตย์นี้เนาะ เมื่อวานฮานอยพิเศษเบิ้ลต่อเนื่องเลย เบิ้ลต่อเนื่องยิงเบิ้ล88 แล้วก็เบิ้ล00ไอ้เบิ้ล99 แล้วก็เบิ้ล00 ต่อไปจะเบิ้ลอะไร 9900 ต่อไป11ไหม <laughs> ใช่ไหม 9900 แล้วต่อไป11 เป็นไม่ได้ครับนะ เป็นไม่ได้ครับ บวกที่1แต้ม อย่าประมาทนะครับ เป็นการหลักคิดเบื้องต้นง่ายๆครับ โอเคครับ วันนี้ฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ 6 เดือน 6 ปี 64 ครับ เป็น 1 9 ครับ ชอบทั้ง 1 ทั้ง 9 ครับ ในเมื่องั้นติดเบิ้ลไว้ก่อนครับ 11 99 ครับผม เจาะครับ 01 81 91 90 98 โอเคครับ ร้อยมัด 9 เข้าไปครับ หรือ 0 ยังอยู่เป็นไปได้นะ แต่ชอบ 9 มากกว่า 0 ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูหรือกดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะ แล้วก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามนะครับ หวยตอนนี้ฮานอยพิเศษเป็นอะไรที่แปลกดีครับ แปลก เดี๋ยววันนี้น่าจะเบิ้ลต่อเป็นไปได้ ไม่เบิ้ล ก็อย่างที่ผมบอกไป 9900 วันนี้อาจจะ 11 ครับเนาะ <laughs> อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดลึกมากมายครับ ลองคิดง่ายๆ เบื้องต้นง่ายๆ เพิ่มทีละ1แต้มนะครับ แต่ถ้ามาหรือไม่มายังไงต้องกราบขออภัยไว้ก่อนนะครับ ยังไงท่านที่เข้ามาแล้ว มีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ <laughs> อันนี้ข้อนี้สำคัญมากเลยครับ พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆนะครับ จากอาร์ตนิเคอิครับผม